ยืดๆเลยแบบนี้เลยอะค่ะท่านผู้ชมแบบนี้เลย ชุ่มเนยมากแบบแทบไม่ต้องทาเนยเพิ่มแล้วค่ะคุณเกียร์
อืม
เป็นไก่แช่เหล้าที่นุ่ม
อืม
มากๆ
โอ้จุซี่สุดๆเลย ยิ่งเราดื่มกับ champagne เราด้วยเนี่ย ทำไมคุณเน้งรสชาติมันเข้ากันมากเลย
เข้ากันมากเลยค่ะ
ครับ ตัวนี้นะครับก็เมื่อกี้ที่บอกกันนะครับก็คือเป็น Moscato D’ Asti นะครับก็เป็นไวน์ขาว sparkling จาก อิตาลีนะครับตอนเหนือของอิตาลี อันนี้เราก็จะทำการเปิดนะครับ
moscato นี่เพื่อนสาวนี่จะค่อนข้างชอบกันมากเลยค่ะเพราะว่ามันหวาน แล้วก็ sparkling ดื่มแล้วแบบไม่ทันรู้ตัวเลยค่ะหมดเป็นขวดๆเลย
คุณเน้งลองชิมขากบดูก่อนไหมครับระหว่างรอเชิญก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะโหค่ะกบทอดเทมปุระ
ครับพร้อมกับ
กรอบๆนะคะ
มายองเนส
ซอสนะคะ ขออนุญาตตัก ซอสเลย ไม่ค่อยได้ทานขากบที่ทำมาแบบเทมปุระนะคะเพราะปกติก็จะเป็นแบบ ที่ทอดน้ำมันธรรมดา
เมื่อกี้ก็มีไปเปิดขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Moscato D’ Asti นะครับที่เดี๋ยวจะให้มาทานนะครับกับฟัวกรานะครับ โอเคครับ ตัวนี้คุณนึงน่าจะชอบนะครับเพราะว่า เป็นไวน์ที่ refreshing มากๆเลย
อืม
นะครับหวานด้วยหอมด้วยนะครับเหมาะสำหรับท่าน ที่เพิ่งหัดมาเริ่มดื่ม ไวน์ใหม่ๆนะครับโอเค เชียร์นะครับ
อืม
หอมไหมฮะ
หวานแหววมากค่ะดมไปปุ๊บนึกว่าดมขวดน้ำหอม
กลิ่นแบบกลิ่นผลไม้สุกนะฮะ tropical
กลิ่นดอกไม้
<clears throat> มีกลิ่น pineapple มีกลิ่นส้มนะครับส้มสุกๆเลยคุณนังได้กลิ่นส้มไหมเหมือนส้มเขียวหวานสุกๆเลยอ่ะ
สุกๆเลยนะคะสุกๆหวานๆทั้งหมดเลยค่ะถ้าบอกว่ากำลังดมขวดน้ำหอมผู้หญิงอยู่นี่ยังเชื่อนะคะ
หวานๆใช่
หอมมาก
หอมมากนะครับคราวนี้เราก็จะมาลองทานกับตัวฟอกราดูนะครับตัวนี้ก็หวานนะครับถือว่าเป็น
อืม
medium sweet ยังไม่ถึงหวานสุดๆนะฮะก็เป็น
อืม อืม
medium sweet ได้ เราก็จะมาเริ่มชิมกับฟอกราก่อนเลยนะครับยังไงเดี๋ยวอันนี้รบกวนคุณเน้ง การก่อนนะครับ
อืมเชฟมีการโรยตัวเม็ดข้าวพองมาด้วยนะคะเนี่ยน่าจะ กรุบกรุบกรอบกรอบ
เพื่อเป็นการเพิ่ม texture นะครับอ๋อขอบคุณนะครับ ดูจากสีนะครับโฟกาทำได้ดีมากเลยก็คือว่า ข้างสองฝั่งนะครับเกรียมทั้งคู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ไม่ overcook
อืม
นะครับ มาเราก็จะมาชิมกันแล้วนะครับพอแล้วครับขอบคุณครับ อร่อย พอกินคู่ไปกับข้าวพองมัน มีความ crispy เข้ากันได้ดีกับ น่าจะเป็นแอปเปิลนะครับอันนี้ เป็นแอปเปิลเชื่อม
อืม อืม
caramelized apple
อืม อืม อืม
แล้วคุณเน้งลองชิมเข้ากับตัว
อืม
Moscato di Asti ของเราดู
จริงๆจานนี้เนี่ยเขาทำค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวเองมากๆอยู่แล้วด้วยนะคะเนี่ย
มันเป็นรสชาติที่ balance ครับ เพราะว่า
ค่ะ
โดยปกติแล้วโฟกาเนี่ย มันไม่ได้หวานหรอกซอสมันที่มาส่วนใหญ่จะเป็นซอสที่หวานแล้วก็อมเปรี้ยว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันก็เลยสามารถเข้าได้กับไวน์
ค่ะ
ตัวนี้ sparkling wine ตัวนี้ค่อนข้างดีมาก
ค่ะ ชอบที่แอปเปิลเนี่ยเขาเชื่อมแล้วยังมีความกรอบอยู่คือไม่ได้เชื่อมจนเละไปเลยนะคะ
แล้วก็มีคาราเมล
แล้วก็ใช่ค่ะมีความ
ครับ
caramelize แล้วก็ตรงเม็ดข้าวพองเนี่ยมันกรอบมากทำให้เวลากินเข้าไปเนี่ย texture มันน่าสนใจกว่าฟัวกราที่เราเคยทานอยู่ปกติมากเลย อืมอร่อยมากๆค่ะจานนี้
สรุปคุณเน้งชอบอะไร match กับอะไรมากที่สุดครับเนี่ย ตอนนี้กินครบมาทุกจานแล้ว
อืม จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจตัวฟัวกราอร่อยนะคะสำหรับร้านนี้แล้วตัว moscato ก็หอมหอมมากๆนะคะหอมแบบ หอมเลยไอ้คู่หนึ่งที่ประทับใจก็คือ champagne กับครัวซอง ซึ่งเราไม่ค่อยได้ทาน combination นี้เท่าไหร่ยกเว้นแบบว่าเวลาขึ้นเครื่องบิน อะไรประมาณนี้นะคะที่เรามักจะกิน
ครับ
champagne กับครัวซองนะคะก็อร่อยมาก
ผมยังอยากกลับมากิน champagne กับครัวซองอีกรอบเลย
<laughs> พูดปุ๊บอยากกินเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ผมรู้แล้ว ระหว่างที่เรากิน champagne กับครัวซองนะครับ ผมแอบไปเห็นเมนูขนมหนึ่งที่นี่
อืม
ซึ่งเข้ากับไวน์ Moscato di Asti มากๆเลย ก็คือ Baked Alaska หากินยากมากครับ ตอนนี้ Baked Alaska เป็นเมนูคลาสสิก ส่วนตัวผมชอบนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกท่านดูว่า Baked Alaska เนี่ยที่มันเป็นเมอแรงเผาจากข้างนอกนุ่มๆนะครับ แล้วข้างในเป็นไอศครีม แล้วมีเนื้อเค้กเนี่ย มันเข้ากับตัวนี้อร่อยกันขนาดไหน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้เชฟ จัดมาให้ โอ้ ของหวานมาแล้ว เอามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้ เมนูนะครับ ของหวานจานนี้เนี่ยชื่อว่า Baked Alaska นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นตัวของ soft meringue นะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นไอศกรีมกับ เค้กนะครับ คุณเน้งลองชิมดูไหมครับ คุณเน้งเชิญนะครับ
สวยมากๆเลยนะคะเชฟทำมาอยากให้ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่ง
งั้นคุณเน้งก็เชิญนะครับ ลองชิมดู ว่ามันจะเข้ากับไวน์ Moscato D’ Asti ของเราไหมนะครับ เป็น sparkling wine
อื ม ผ่าผ่านชั้นเมอแรงนุ่มๆลงไปนะคะก็จะเจอความหนึบๆนะคะซึ่งมาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร นะคะไม่รู้จะมีความสามารถตักให้สวยหรือเปล่านะคะคุณเกียร์ ข้างในก็จะเป็นไอติมนะคะเป็นเค้ก
ผมหมุนให้ทุกท่านดูดีกว่า
เป็นเนื้อเค้ก butter แล้วก็เป็นไอติมช็อกโกแลต
ครับ
ค่ะ ขออนุญาตทานเลยนะคะเดี๋ยวไอติมจะละลาย อืม
มีทั้งสตรอเบอรี่มีราสเบอรี่มีบลูเบอรี่ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณเน้งอร่อยไหมครับ
รสชาติก็จะอยู่ที่เค้กกับไอติมด้านในนะคะคุณเกียร์แล้วก็ ข้างนอกก็จะเป็นเหมือน texture ฟู
ผมลองชิมบ้างดีกว่า แล้วลองชิมพร้อมกับตัว sparkling wine ของเราดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยมาก
ๆอร่อยมากค่ะเพราะว่าจริงๆตัว Baked Alaska เนี่ยเวลาเราทานกับผลไม้พวกเบอร์รี่มันก็จะตัดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอดื่มไวน์เข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งเหมือนเราแบบเพิ่มความเป็นเบอร์รี่อีกชนิดหนึ่งเนี่ยเข้าไปตัดกันเหมือนทานเค้ก Baked Alaska กับผลไม้เลยค่ะ
เข้าได้ดีมากๆ
ขอเพิ่มอีกหน่อยนะคะอร่อยจังเลย
ความที่ไวน์ตัวนี้มัน fruity
ค่ะ
มัน refreshing มันเป็นเมื่อกี้ที่เราบอกนะฮะมันก็จะเป็นส้มสุก
ค่ะ
ผลไม้สุก tropical fruit นะฮะที่ได้กลิ่นก็แบบอาจจะมี pineapple นิดๆเข้ามาด้วย
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่กินเข้ากับของหวานมากๆครับ
ค่ะ
รับรองเลยครับว่า ถ้าไปจีบสาวนะครับแล้วเปิดไวน์ตัวนี้นะครับ กินคู่กับขนมไปด้วยโห สาวรักสาวหลงแน่นอนเลย
จริงๆนังว่า พวก เบเกอรี่หรือว่าเป็นอะไรที่เป็นขนมที่มีครีมอะไรพวกเนี้ย น่าจะเข้าทั้งหมดเลยนะคะพวก เค้กที่เป็นแบบ fresh cream อะไรพวกนี้ก็น่าจะเข้ามากๆ
ครับ ครับก็ในส่วนวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณร้านอาหาร Studer Restaurant มากๆนะครับ ที่ให้พื้นที่ในการถ่ายทำนะครับ Wine with Gear นะครับแล้วยังไงก็ขอขอบคุณคุณเน้งนะครับจาก Channel Benz Motormore มากๆนะครับที่มาร่วมรายการด้วย ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้ความรู้เกี่ยวกับไวน์กับ champagne กับ Sparkling Wine มากขึ้นนะครับในวันนี้ยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กด like นะครับ เราก็กดกระดิ่งข้างล่างด้วยแล้วก็ถ้ามีเพื่อนๆนะครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่คิดว่าเขาน่าจะสนใจเกี่ยวเรื่องไวน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมเกียร์แล้วก็คุณเน้งนะครับยังไงก็เดี๋ยวขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ